โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังครับที่มีชื่อว่า FCM 50t ซึ่งเจ้ารถถังคันนี้นะครับมันอยู่มานานมากๆตั้งแต่เกมเปิดได้ไม่กี่ปี แล้วมันก็เป็นรถถังคันหนึ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพในการเล่น เพราะว่าตัวมันใหญ่ ถ้าดูในหน้าจอเนี่ยตัวมันใหญ่มาก ผมจะเอาไปเทียบกับ AMX MC MC9 พอๆกันเลยนะครับ ที่สำคัญคือเจ้า FCM 50t เนี่ยเป็น Medium Tank ซะด้วย แถมตัวมันยังใหญ่ในขนาดเท่าๆกันอะถ้าเทียบกับ G-Saw เนี่ย นะ ใหญ่กว่า G-Saw อีกนะครับ <laughs> ทั้งตัวกว้างทั้งตัวยาวซะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับการเล่น MT ที่ตัวใหญ่ ซึ่งทำไมถึงเลือกเจ้า FCM 50t มาในวันนี้ เพราะว่าใน patch 10.7 นะครับ เจ้า FCM 50t เนี่ยมันถูกเปลี่ยนจาก Premium Tank ให้กลายเป็น Collector Tank ครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจมากก็คือ พอเอามารีวิวปั๊บก็ขายทิ้งได้ทันที โดยที่ไม่ต้องแยแสอะไรกับมัน ซึ่งเจ้า FCM 50t เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้เอามาเล่นจริงๆนะ คุณสามารถหาซื้อได้ จากใน Steam มันเป็น DLC พิเศษนะครับ ที่คุณสามารถหาซื้อได้นะตอนนี้เราอยู่ในหน้า Steam นะครับ ในหน้า Steam World of Tanks Blitz นะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ก็ช่วยไม่ได้นะครับ อันนี้คือช่วยไม่ได้จริง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน World of Tanks Blitz นะ เราก็ดูมาที่เนื้อหาสำหรับเกมนี้นะครับ มันคือ DLC เปิดหาทั้งหมดนะ ซึ่งในนี้มันจะมีแพ็คที่มีชื่อว่านะครับ เป็น Grand Pack นะ ซึ่ง Grand Pack เนี่ยกดเข้ามานะครับ ในราคา 289 บอกแพงไหม แพง ถ้าเกิดซื้อในช่วงลดราคามันจะไม่แพง ตอนนั้นที่ผมซื้อล่าสุดคือช่วงที่ Wargaming มันลดราคาเกมทั้งหมดเลย ลดราคา DLC ทุกตัวนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาในราคา 70 กว่าบาท ซึ่งในแพ็คนี้นะครับผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับแค่มาแนะนำวิธีการหาทองแบบว่องไวสำหรับตอนที่มันลดราคาเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ซื้อราคาเต็มนะเพราะราคาเต็มมันแพงมากนะครับไม่สมควรซื้ออย่างยิ่งเลยรอลดราคาสักเหลือประมาณ 70-80 ซื้อก็ได้นะครับคุ้มนะครับ70 บาทได้ตั้ง 3,750 ทองซึ่งในแพ็คนี้มันจะให้ FCM นะครับให้ลายพราง 30 วันบัญชีพิเศษแพงนะ30 วันบัญชีพิเศษเนี่ยแพงนะครับบอกเลยว่าถ้าซื้อจริงๆอ่ะแพงมากเงิน1 ล้านเหรียญ แล้วก็ชุดเล่งเงินประสบการณ์ด้วยนะครับ ให้เยอะมากนะครับผมบอกเลยให้เยอะให้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครพอมีกระตังแล้วรอมาลดราคาเนี่ยคุณสามารถจับจองเจ้า FCM มาได้จะเอา FCM มาเล่นต่อก็ได้หรือจะขายก็ได้นะครับมันมาขายตั้งแต่ 2019 นะครับค่อนข้างเก่าเอาเรื่องซึ่งเจ้า FCM 50t นะครับตอนนี้มันก็จะเป็น Collector Medium Tank Tier 8 ของฝรั่งเศสก็จะมีความทนทานอยู่ที่ 1,500 หน่วยนะครับกรอบป้อมปืน 170 80 60 ก่อตัวถัง 120 80 80 ดูอย่างนี้ก่อป้อมค่อนข้างหนาบอกว่าหนาจริงไหมจริงก่อป้อมหนาจริงแต่ ตัวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจุดอ่อนมันก็เลยจะเยอะกว่าปกตินะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสมันมากติดปืนไปที่ 90 มิลลิเมตรนะครับเวลาบรรจุอยู่ที่ 5.54 วินาที เวลาเล็งอยู่ที่ 4 วิการกระจายกระสุนอยู่ที่ 0.321 DPM อยู่ที่ 2,435 เอาปืนไม่ได้แย่เท่าไหร่นะปืนไม่ได้เลวร้ายต้องบอกเลยว่าสำหรับ MT แบบนี้ไม่ได้เลวร้ายแต่อย่างใดนะครับสามารถเล่นได้อย่างสบายใจข้อเสียอย่างเดียวคือการเจาะเกราะที่ต่ำกว่ามาตรฐานก็มีแค่นั้นมุมการหันปืนนะครับมุมเงย 17 มุมกดลบ8พอใช้ได้นะครับมุมกดลบ8ในฝรั่งเศสก็ไม่ได้เลวร้ายความเร็วสูงสุดนะครับเดินหน้า 51 ถอยหลัง 20 เฉลี่ย 37 ดูอย่างนี้ความเร็วเดินหน้า 51 นี่ถือว่าดีมากๆสำหรับ MT คันหนึ่งที่ตัวใหญ่ด้วยนะแต่ข้อเสียคือความเร็วเฉลี่ยแอบน้อยไปนิดนึงถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ประมาณ 40 หรือ 41 จะดีมากแต่เฉลี่ย 37 มันก็ไม่ได้แย่แค่ข้อเสียคืออาจจะ rotate ช้าอัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ 53.66 ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับนิดเดียวนิดเดียวเพราะถ้ามันจะให้ดีๆก็คือ 60สำหรับการหมุนตัวถังเพียวๆอะนะแต่พอมันหมุนแค่ 53อะเราก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าตัวถังมันใหญ่เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าในโมเดลมันเป็นยังไงรวมกับมุมป้อมปืนที่ 43 รวมกันก็ประมาณ 90 96 ก็เกือบ100พอโดยรวมๆมันก็จะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ก็เราจะเห็นได้เลยว่าอัตราการหมุนรถถังเนี่ยมันอาจจะแอบน้อยลงไปกว่านิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับโมเดลของ FCM 50t นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ PBR มานานมากนะครับนานมากๆนะซึ่งเจ้ารถถังคันนี้ก็จะทำการแปะอะไรไว้มากมายในตัวถังด้านหน้านะครับ ตัวล็อกปืน ตัวงัด อีเตอร์ ค้อน อะไรก็แล้วแต่เยอะไปหมดในตัวถังยาวนะครับ ตัวถังยาวมากเลยนะ ยาวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งตัวถังมันยาวเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงการหมุนตัวเช่นเดียวกัน แต่บอกว่าดีไซน์ค่อนข้างโอเคไหม ก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณ MX M4 M49 แบบเตี้ยลงมานิดนึง แล้วเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะพ่วงมากับเหตุการณ์ในอดีตนะครับ คือฟุตบอลโลก ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีลายพรางอยู่ 2 อัน มันจะมีลายพรางตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นลายพรางตัวนี้ ต่างกันที่แค่สี แล้วก็จะมีลายพรางอีกอันหนึ่งที่เป็นลายพรางพิเศษนะ ซึ่งบอกว่าผมจะหาให้ดูได้ไหม ผมต้องบอกว่าผมไม่สามารถหาให้ดูได้ เพราะมันเป็นลายพรางที่ค่อนข้างแร แล้วก็เอามาขายไม่บ่อย ยุทธปัจจัยนะครับ ก็จะมีอะดรีนาลีนกับเร่งเครื่องก็ไปทั้ง2อย่าง ยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นพลถัง 10 ชุดป้องกัน แล้วก็เร่งเครื่อง 10 ส่วนกระสุนก็จะมี AP APCR แล้วก็ HE 47 30 14 อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นแบบนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวกนะครับ ก็จะเป็นเครื่องป้อนกระสุน ชิ้นส่วนปรับปรุง มองไกล กระสุนไว เพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว ปรับเสียงแนวตั้ง กล่องเครื่องมือ แล้วก็ระบบส่งยุทธปัจจัย basic เลย ไม่ได้ต่างอะไรกันมากถัง medium ธรรมดาธรรมดาที่ต้องการเร่ง DPM ให้เยอะมากกว่าเดิม ต้องการกระสุนไว ต้องการเล็งไว พวกนี้มันก็เป็นพื้นฐานนะครับ เป็น basic พื้นฐานของอุปกรณ์ที่ควรจะใส่นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ FCM 50t นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในโหมดต่างๆเลยดีกว่าครับ Let's go VK 4502 ป้อมสต็อก แย่แล้วโต้มันแนวหลังไม่มี มี Heavy Camp คันหนึ่ง
Oh. 1 on 1 X on A.
การันตี penetrate ว่ะ ไม่ใช่เป็น SMV สักอย่าง ทำไมถึงไม่ดันวะ โอ้โห ยิงไม่เข้า
โอ้อื้อฮือ
T49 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 <laughs> โดน ช่วยไม่ได้เลยนะ ฟาร์มเลย ฟาร์มแลนด์ หมอไอทีมเล่นไหมกูฟาร์มละ
<chuckles>
<laughs> โว้ว
JP แซด <chuckles> เหี้ยพอแลน
ใช้ได้เนี่ย FCM ก็เก่งใช้ได้อยู่ แต่แม่งไม่ชอบแบบ ไม่ชอบโดนยิงว่ะ อืมถือป้ายสมาชิกหายหรือเปล่า เออ นี่ไง เฮ้ย
อืมมันเป็นลิงลพบุรี
เฮ้เฮ้เฮ้อาริงาโตเซนเซ
เฮ้ย
เฮ้เฮ้อาริกาโตเซนเซ นี่สินะ thank you มากปี๊บมึงชงมุกมาดีมาก สุดยอด เมื่อคุณสมัคร
ไปทำนอนร้องไห้ต้องเจอดี
member คุณจะได้ยินเสียงของโฮชิโนะมาอาริงาโตเซนเซ โอชิพายแล้ว มันยัดกูแน่ กูบอกเลย FC อม FC ลอน
<chuckles>
<laughs> FC ลอน อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <chuckles>
<laughs> โอริชาดิกา โอ้โห โอ้โห เทอร์มินาเตอร์
เมื่อกี้กูโดนแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหดีนะกูทำมาเซ็ตคลิก เนี่ยไม่กล้าออก
เชื่อมันตรงนี้
อยากวิ่งลัดไปหลอยเลยอะแต่
เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ เอ้า M5
มันหนัก
อะไรวะ
ว่า
ตูเช่
อยู่บนเขาอะไอ้
โอ้ เฮ้ย โอ้ <laughs> คิดไหลลงเขาไปเลย เอ้ย ทำไม MC กูมันคีย์บอร์ดจังวะ No way No way อ่ะริบันทาโท อืม โอ้ โอ้ยรอดอยู่แต่ทีดีเนี่ยแหละ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ว่าถอยสุดโลกเลยมึง เออ <laughs> เอาไปรอด อืม เฮ้ย ไงเพื่อนกู signature
平気だね。
ไป10-20ลูกก็พอแล้ว เอาไป50เฮดนายมาทำไม มาทำไมไม่ให้บ้านนานวลน้องไง มาชนะ นี่ ขี้โม้ถ้าไม่แบกนะ อย่าขี้โม้ ชนะให้ได้ก่อนค่อยโม้
装填完了。
นี่คืออุตส่าห์อ่อนให้เล่น FCM เลยนะเว้ย นี่คือรถที่คุณภาพ drop ที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วใน tier 8มาแล้วลูกพี่มาแล้ว ลูกพี่มาแล้ว let's go TD ไม่ได้แถวนี้หรอกมั้งอยู่แถวนี้ก็จะเวอร์ไป
わかりました。これは大事な。うん、聞いてるね。
โอ้ a lot of bullet ว่ะ
攻撃？どこからかな？装填完了。
อื้อหือ
今が大事な時だね。
ดูเดือดมาก
装填完了。
โอ้โหไปแล้วอะ บลายเหรอวะ ยิงใครอะที่เจ็บมันไปแล้วมัน rotate ไปแล้ว <laughs> มัน rotate ไปตั้งนานแล้วเว้ย ถ้ามึงจะ blind shot ใส่ที่77นี่คือพลาดแล้วเพราะ <laughs> มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งหนีไปก่อนล่วงหน้านี่แหละ
オッケー。
อุ้ยโดนหลอกเหรอ <laughs> โดนหลอก โดนจุก <laughs> เล่นใหม่มุมใหม่
装填完了。
เอ๊ะมุมมันได้อะดีแล้วก็ไม่อยากรับ damage ขนาดนั้นอะ จะเสี่ยงหน่อยไหมเสี่ยงหน่อยไหม โอเคกูชนะเฉย <laughs> เออดี โอเคมีตัวแบบ blind shot มาตรงนี้ ไม่ใช่ blind หรอกแม่งพีไฟ
うん、聞いてるね。うん、聞いてるね。
ลงไปเลยนั่นแหละ
装填完了。
โอ้โหไม่โดนว่ะ ต้องเล่นมุมเล็กๆเล็กมากอะต้องเล่นมุมแบบมุมนิดเดียวอะ
うん、いい感じだね。
โห โหทำไมไม่ต้องโห โหได้มีคนเดียวคือลุง
装填完了。
โฮ บีบให้มันขึ้นไป นั่นแหละ <coughs> เน้น pick off ทีละตัวว่ะ อย่างนี้ก็เจ๋งอยู่นะ รอก่อนรอไฟหายรอไฟหาย ไม่ต้องรีบ โอเค ไป โอเค แคป
今が大事な時だよ。
เห็นศัตรูครบทุกตัว
装填完了。
เอ้า AFK
かなり効いたみたいだよ。
อะ <laughs> อะไรวะ
装填完了。今が大事な時だよ。
ปาร์คเล็กนิดเดียวอ่ะ
うん、いい感じだね。
โอ้ รุดมันทั้งเกม AFK เนี่ยนะ
敵車両を捉えありがとう、ありがとう。
เออ <laughs> เหรียญหนึ่งเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคนะครับ ก็สำหรับ FCM 50t นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นรถถังธรรมดา ที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Wargaming ถึงเอามาขาย ซึ่งบอกว่ามันขายนานมากแล้วมันขายมันอยู่ในร้านค้า Steam มาถึง 4 ปีกว่านะครับ คือมันเป็นรถคันหนึ่งที่เวลาไปเล่นจริงๆจังๆเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับ หาตังก็ไม่ดีๆขนาดนั้นนะ การช่วยเหลือตัวเอง การป้องกัน การจู่โจมเนี่ย FCM 50t เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างทำได้น่าผิดหวังมากๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นผลเสียมากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วสุ่มได้นะก็หลังจากคลิปรีวิวนี้ลงก็คงจะขายทิ้งแล้ว ก็เอาไปทำทุนเป็นคันอื่นต่อไปดีกว่า FCM ก็ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมานานมาก อยู่ด้วยกันมานานจริงๆนะครับ กับเกมนี้ แล้วในที่สุดนายก็ได้มีคุณค่าสักที ก็คือขายทิ้งนะครับ ก็จะมีไปเท่านี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็จะเพียงพอไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ